สวัสดีครับ ผมเซลแท็กมิตซูบิชิ Autogallery นะฮะวันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะอย่าโปรโมชั่นแรงของแถมจัดเต็มนะฮะส่งฟรีทั่วไทยนะฮะวันนี้เราก็จะพบกับเจ้าแอทลีนะฮะ ก็ตัวนี้นะเป็นตัวท็อปที่สุดในไททันเลยนะแต่จะเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะฮะไม่ได้ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ ตัวนี้อย่างแรกเลยเป็นเครื่องยนต์ Mild Clean ดีเซลนะ 2.4 181 แรงม้านะครับผม นี่นะกระจังหน้าสีดำนะครับผมเป็นของมิตซูบิชิเลยนะครับผมแล้วก็พร้อมชุดแต่งกันชนหน้าสีดำแบบสปอร์ตก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ และภายในนะฮะหน้าจอระบบสัมผัส 7 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay นะครับผมแล้วก็จะเป็นกล้องมองรอบคันนะครับผมคันนี้นะฮะ ส่วนภายในนะฮะก็เป็นเบาะหนังสี two-tone นะครับผม นี่นะฮะก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น styling bar นะฮะหรือเรียกกันง่ายๆว่า roll bar นะครับผมแล้วก็สติกเกอร์รอบคันนะครับ ส่วนของแถมที่เราแถมให้ลูกค้าบ้างมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะฮะ นี่เลยฮะครอบไฟหน้านะครับผมแล้วก็ตัวอักษรไททันสปอร์ตเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ ครอบไฟตัดหมอกนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ รองมือเปิดกันรอยนะฮะนี่สำคัญมากเลยนะยิ่งรถสีขาวนะเวลาเราเปิดประตูเนี่ยเล็บเราเนี่ยสำคัญมากเราจะโดนก่อนเลยฮะเราเลยแถม กันรอยให้ลูกค้าด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะฮะของไททันสปอร์ตตัวอักษรสีแดงด้วยนะครับผม ส่วน แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันแล้วก็เป็นของไททันอีกเช่นเคยนะฮะส่วนลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะบอกเราได้เลยฮะสามารถทักได้ที่ LINE YouTube เบอร์โทร Facebook ตามที่ลงไว้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ กลับไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกู1669เขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิเบื่อเล็บกับปีจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกู อยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ย